คุณขาวันนี้ดีมและ Complete Homesolutions ภูมิใจมาก ๆ ที่จะนำข่าวดีมาบอกทุกคนนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านสำหรับการอยู่อาศัยบ้านหลังนี้นะคะ ตอบโจทย์คุณแน่นอน เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ใจกลางเมืองที่สำคัญอยู่ใกล้กับสวนหลวงนะคะ สายออกกำลังกายชอบแน่ ๆ สามารถไปวิ่งไปออกกำลังกายนะคะ ไปเอ็กซ์ไซส์ไปอะไรต่างๆ นานาที่นั่นนะคะ เดินจากบ้านเนี่ยเดินข้ามถนนไปก็ถึงละ และบ้านหลังนี้นะคะ อยากบอกเลยว่าแบบพิเศษสุดๆ ภูมิใจนำเสนอมากๆ เป็นบ้านแบบสไตล์แบบ modern แต่ก็มีความแบบ cozy มีความแบบโมจิ มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเห็นไหมเนี่ยปราสาทข้างบนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ก็แบบว่าเออทำมาสวยมากๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาถึงจะเป็นแบบ foyer เนาะให้ช่องแสงมาเยอะมากๆ แล้วโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนรวมที่ใช้ร่วมกัน อย่างที่เราอยู่ตรงนี้เนาะก็จะมีเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร นี่มีเตาอบให้ด้วย ทางฝั่งนี้ก็มีเครื่องทำกาแฟไว้ให้ มีเครื่องปิ้งขนมปัง ความกว้างของสระ 2.8 คูณ 6 แล้วก็ลึกเนี่ย 1.2 เมตร จากุชี่เนาะแบบนั่งแช่เต็มที่ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะมีแบบมีลงต้นไม้ไว้ให้ มันได้ความครบครัน และที่สำคัญ ถ้าบ้านหลังนี้เนาะมีคุณพ่อคุณแม่สูงวัย ไม่ชอบการเดินขึ้นลงบันไดนะเพราะบ้านหลังนี้มี 2 ชั้น ก็มีเตรียมไว้เป็นห้องนอนชั้นล่างให้ ซึ่งห้องนอนชั้นล่างนี้เขาก็มีฟังก์ชันให้ครบเลย แล้วเขาก็มีไว้ให้ก็คือเนี่ยมีเตียงขนาดใหญ่เนาะเป็น king size มีโต๊ะนั่งทำงานทางฝั่งนี้นั่งทำงานมีเก้าอี้ แล้วก็ห้องก็มีการติดม่านติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อย นี่เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำห้องแรกกันเลยอ่ะเข้ามาถึงก็จะเป็นเหมือนแบบ mini walk in closet เนาะก็คือมีโซนแต่งหน้าแต่งตัวมีโซนเก็บเสื้อผ้าแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของการอาบน้ำโซนสุขภัณฑ์มีแบบว่าได้ดูต้นไม้ไปด้วยเออมันดีงามมันเลิศมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ส่วนอื่นๆของบ้านกันต่อในชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันห้องรับแขกคือปกติเราเข้าไปบ้านทั่วไปเนี่ยเปิดประตูใหญ่เข้ามาปุ๊บเราจะเจอห้องรับแขกอยู่รวมกันเลยใช่ไหมแต่อันนี้ค่ะเขาแยกออกมานี่ค่ะเข้ามาปุ๊บจะเป็นอีกหนึ่งห้องเลยคืออันเนี้ยถ้าเกิดไม่ใช้ก็อาจจะ adapt เป็นห้องนอนก็ได้นะอีกหนึ่งห้องคือให้ครบอ่ะห้องเนี้ยแล้วที่สำคัญนะเห็นไหมห้องเนี้ยมันจะอยู่ฝั่งด้านหน้าใกล้กับกำแพงบ้านแล้วก็ใกล้กับถนน แต่ มันไม่ได้แบบว่าเป็นเสียงดังที่แบบว่ารบกวนการใช้ชีวิตอะไม่ได้น่ารำคาญ อาจจะข้อดีของเขาให้แบบว่ากระจกที่แบบเก็บเสียงเนาะเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นกระจกที่เขาทำมาระบบแบบเขาเรียกว่าซับเสียงให้อะเดี๋ยวเรานะจะพาคุณเนี่ยไปดูส่วนอื่นกันต่อ ในโซนตรงเนี้ยพอข้างหลังเคาน์เตอร์ครัวตรงเนี้ยเขาก็ยังมีแบบตู้เย็นขนาดใหญ่นะแบบ2บานประตูแบบนี้และด้านหลังนี่ที่เห็นมีประตูมีอะไรอยู่เอ้ยไปดูกันห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำแขกเนาะเป็นแบบฟังก์ชันแบบ powder room เป็นห้องน้ำสำหรับไม่มีส่วนอาบน้ำอ่ะก็คือแขกไปใครมาหรือคนที่อยู่ภายในชั้นล่างเนี่ยก็สามารถที่จะทำธุระในห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวดิมจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกัน แต่ก่อนที่จะไปดูข้างบนเนี่ยเดี๋ยวจะขอพูดข้างล่างนี้หน่อยนึงประตูอีกบานนึงตรงนี้ก็คือประตูที่จะออกไปด้านข้างของตัวบ้าน ซึ่งตรงนี้มีการปูกระเบื้องไว้ มีการจัดทรงจัดสวนเดินไปเชื่อมโยงกับสวนตรงนู้นเนี่ยมีระบบน้ำเป็นระบบ finger โอเคแหละก็ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนห้องที่1กันก่อนเลยแล้วกันเนาะแล้วห้องนี้ให้พื้นที่กว้างมากๆเตียงก็ให้ king size มาเลย มีโต๊ะทำงาน มีชั้นวางทีวี และฝั่งนี้เขาก็จะมีแบบมีประตูอีกชุดหนึ่งเป็น walk-in closet เนาะก็จะมีแบบพวกตู้เสื้อผ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่แบบทำธุระส่วนตัวอาบน้ำทำธุระส่วนตัวมีสุขภัณฑ์ให้ครบเนาะทั้งอ่างล้างหน้ากระจกอะไรต่างๆ แล้วก็มีการแบ่งนะโซนเปียกโซนแห้งในห้องน้ำฝั่งนี้ก็กว้างมากๆ แล้วช่องแสงคือเยอะจริงๆ มี rain shower hand shower ไว้ให้ครบเลย สะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกหนึ่งห้องของชั้นบนก็คือห้องนอนที่2ห้องนอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง master เนาะ อันนี้เขาก็ให้เตียงขนาด king size มาเหมือนกัน และที่สำคัญห้องนี้นะนี่เขามีช่องแสงทางด้านนี้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างลงไว้ให้ครบทั้งโต๊ะตู้เตียงเนาะ และที่นี่เขาก็มี walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำเหมือนกัน มีแอร์นะคะ ขนาดใหญ่ของ Carrier ติดตั้งไว้ให้เนี่ยเข้ามาห้องนี้ความพิเศษของห้องน้ำก็จะแตกต่างจากห้องอื่นๆ ก็คือเข้ามาปุ๊บไม่ต้องมีประตูเยอะเหมือนห้องเมื่อสักครู่ ก็มีการวางตู้เสื้อผ้า การวางลิ้นชักต่างๆ ไว้เก็บของอ่างล้างหน้าพร้อมกับกระจกโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เลยชัดมาก อันนี้คือทำธุระส่วนตัว อันนี้อาบน้ำเนาะก็มี rain shower hand shower ก็โดยรวมของชั้นบนก็ประมาณนี้ ดิมเชื่อว่าคุณต้องเช่าบ้านหลังนี้แน่นอนเลยถูกไหมคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนาะตัวของดีมเองก็ยังชอบเลยเขาให้บ้านที่แบบว่าให้ฟังก์ชันครบคือมันใหญ่มากๆ floor to ceiling ของเขาที่นี่คือใหญ่และกว้างและสูงและโปร่งสบายจริงๆ ช่องแสงนี่ไม่ต้องพูดถึงกลางวันเนี่ยแทบจะไม่ต้องเปิดไฟกันเลยทีเดียว สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานฝ่ายเซลล์ของเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆ หากคุณนะคะอยากเช่าเขาก็ให้เช่า อยากจะซื้อเขาก็พร้อมขายค่ะ ราคาทั้งค่าเช่าหรือขายคุยกันหลังไมค์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย